มาน้องๆวันนี้พี่แม็กมีมือถือจำจันเมืองพิจิตรมาฝากน้องๆอีกแล้วนะ วันนี้เราอยู่กับมือถือของโนเกียรุ่นนี้เลย บัฟเขาให้ Nokia C12 นั่นเอง หรือจะเรียกว่า Nokia C12 ก็ได้นะ ซึ่งล่าสุดเปิดตัวในบ้านเราเรียบร้อยนะฮะ 2,990 บาทเท่านั้น ราคาเรียกว่าน่าสนใจเลยนะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสิ่งที่ น้องๆจะได้ก่อนก็แล้วกัน 1 เลยก็คือได้ความเป็นโนเกีย 2 มาพร้อมกับ Android Go Edition เหมาะมากกับคนที่มองหามือถือที่ได้แบบ Pure Android ในงบเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับรับการใช้งานได้อีกปี 2 ปีแบบสบายๆ แบตตัวนี้เด็ดมากสามารถแกะได้ด้วยนะครับ ถอดแบตได้ รับการใช้งาน 4G 2 ซิมเพิ่ม Memory Card ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่แม็กจะมารีวิวให้ฟังก็แล้วกันว่าเจ้ามือถือรุ่นนี้เนี่ยมันน่าใช้ขนาดใด ซึ่งส่วนตัวได้ใช้มาระยะเวลาประมาณ 1 อาทิตย์แล้ว เดี๋ยวไงวันนี้จะมาเล่าให้ฟังก็แล้วกันเผื่อว่าช่วงนี้ใครที่กำลังมองหามือถือรุ่นใหม่ มีงบประมาณ 2-3 พัน ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ ซื้อให้น้องๆใช้ตัวนี้ จะได้เอาไปตัดสินใจกันนะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ ดีไซน์กันก่อนก็แล้วกัน เจ้า Nokia C12 รุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 2 สี ขออนุญาตเรียกชื่อสีภาษาไทยแบบง่ายๆก็แล้วกันนะครับ ก็คือสีเทา สีเทาก็ที่น้องๆเห็นเลยนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีเขียวนะครับ สีเขียวก็ตามหน้ากล่องเลย ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้สิ่งที่พี่แม็กชอบนะ อันดับแรกเลยก็คือน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็ดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่แบบจับถนัดมือมากๆ จะเห็นได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยข้างๆนะครับเขาจะมีการดีไซน์แบบโค้งมน เวลาที่เราจับเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนกับว่าเราจับมือถือที่มีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่เขาให้หน้าจอมาขนาด 6.3 นิ้วเลยนะ แต่ว่าตัวเครื่องเราจับเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเทอะทะสักเท่าไหร่นะครับ การดีไซน์ตรงนี้พี่แม็กค่อนข้างชอบนะครับ ด้านหลังบริเวณฝาหลังตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมี texture นิดๆหน่อยๆนะครับ จับลงไปเนี่ยหรือว่าเราลูดๆเนี่ยมันก็จะแบบจับหยาบหน่อยนะครับ ให้อารมณ์คล้ายๆกับฝาหลังแบบอลูมิเนียมอะไรประมาณนี้ ด้านหลังตรงนี้วัสดุค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แต่ว่าวัสดุที่ให้มาเป็นพลาสติกแน่นอน 100% ตามมือถือเล่นราคานี้นะครับ ตรงกลางมีโลโก้โนเกียตรงนี้มีตำแหน่งของลำโพงนะครับลำโพงจะอยู่ตรงนี้นะ เวลาที่น้องๆดูหนังฟังเพลงเสียงออกตรงนี้นะจ๊ะ ส่วนน้ำหนักตอนนี้น้ำหนักที่ให้มาค่อนข้างดีนะ 177.4 กรัม แล้วก็ขนาดตัวเครื่องที่ให้มาในตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ 8.75 มิลลิเมตรนะครับ ตัวเครื่องก็ถือว่าค่อนข้างบางนะ ไม่ได้หนามาก หยิบจับใช้งานสบายๆนะครับ ใช้งานมือเดียวไถฟีด Facebook เล่น TikTok ด้านนอกตรงนี้ได้แบบสบาย บริเวณฝาหลังตรงนี้ เราสามารถแกะออกมาได้บับนี่ แล้วพอเราแกะออกมาเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเลยนะครับเราก็จะเห็นสล็อตใส่ซิมอยู่ตรงนี้ เราสามารถใส่ซิมได้ 2 ซิมนะครับรับการใช้งาน 4G เป็นแบบนาโนซิมแล้วก็สามารถเพิ่ม Memory Card ได้นะครับตัวเครื่องให้มา 64 GB นะครับอยากใส่เพิ่มก็สามารถใส่เพิ่มได้เลยนะครับแบตสามารถถอดได้เวลาอยากจะเปลี่ยนแบตก็ไม่ต้องเข้าศูนย์นะซื้อแบตเปลี่ยนได้เลยตำแหน่งการใช้งานต่างๆของรุ่นนี้ที่เขาให้มาทางด้านขวามีปุ่ม power แล้วก็ตรงนี้มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงด้านบนมีรูแจ็ค 3.5 ส่วนด้านซ้ายไม่มีอะไรแล้วก็ด้านล่างพอร์ตการใช้งานตัวนี้แอบใช้ได้นะครับยังคงให้พอร์ตเป็นแบบ Micro USB มาอยู่นะถ้าได้ Type C จะจ้ากว่านี้นะครับมีตำแหน่งของไมโครโฟนอยู่บริเวณตรงนี้นะตอนนี้การปลดล็อกนะครับสามารถปลดล็อกด้วยใบหน้าได้แต่ว่าจะไม่มีสแกนลายนิ้วมือมาให้แล้วก็ทางด้านของหน้าจอนะครับตอนนี้หน้าจอที่ให้มาอยู่ในเกณฑ์ที่คิดว่าไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากจนเกินไปนะครับตอนนี้ให้หน้าจอมาตามสเปคเลย 6.3 นิ้วความละเอียดอยู่ที่ HD+ นะครับบริเวณตรงนี้มีตำแหน่งของกล้องหน้ามาให้นะตรงนี้กล้องหน้าให้มาก็ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านกล้องหลังให้มาก็ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านขอบจอก็ถือว่ามีการดีไซน์มาค่อนข้างดีนะขอบจอไม่ได้รู้สึกว่ามันหนาเทอะทะจนเกินไปนะครับตรงขอบสีดำๆตรงนี้เนี่ยหน้าจอให้มาสีสันก็ถือว่าใช้ได้การทัชก็ค่อนข้างติดนิ้วนะดู YouTube ดู Netflix ตัวนี้สบายๆนะครับหรือว่าน้องๆจะไถ TikTok ตัวนี้นะครับจากที่แม็กลองใช้เนี่ยตัวนี้สบายๆเล่น TikTok เล่น Facebook นะครับด้วยหน้าจอที่ให้มาสบายๆทัชใช้งานมือเดียวก็ได้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะ ก็จะประมาณนี้นะกับการใช้งาน TikTok นะครับอยากจะออกก็ออกได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆเลยก็แล้วกันนะครับสเปคที่มาเนี่ยนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับตัว CPU Unisoc 9863A1 นะครับมี RAM มาให้3 กิกนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัวฟีเจอร์ RAM แบบ Virtual มาให้อีก2 กิกนะครับรวมกันเป็น5 กิกะไบต์กลัวน้องๆจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวพี่แม็กจะเปิดให้ดูนะ บับนี่นะครับถามมาดูตรงไหนดูตรงนี้เลยเห็นไหมฮะเขาก็จะมีหน่วยความจำ3บวก2ก็เป็น5เวลาที่น้องๆซื้อไปอยากจะเปิดก็ให้เข้ามาตั้งค่าแล้วก็หน่วยความจำนะครับเลือกตรงการขยายหน่วยความจำตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มแรมนะฮะขยายแรมให้อีก2กิกเป็น5กิกนั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะครับสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือเขาจะมาพร้อมกับ Android 12 ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่แม็กค่อนข้างชอบก็คือมันค่อนข้างมีความเป็น Pure Android ค่อนข้างสูงนะแอปติดเครื่องเนี่ยไม่ค่อยเยอะแอปติดเครื่องให้มาน้อยมากนะครับอันนี้พี่แม็กโหลดเกมมาเล่นนะครับนี่แอปติดเครื่องมีมาแบบไม่เยอะมากนะครับ Facebook ก็จะเป็นแบบ Facebook Lite นะครับใช้งานทั่วไปสบายๆตัวนี้กับสเปคที่เขาให้มานะครับบางคนอาจจะแบบกังวลว่า Unisoc CPU ไม่ค่อยคุ้นหูใช้งานเป็นไงบ้างพี่แม็กกล้า confirm เลยว่าถ้าน้องๆเล่นแค่โซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยตัวนี้สามารถใช้งานได้แบบสบายๆแล้วก็ค่อนข้างลื่นด้วยนะครับนี่ปรับสลับ เนี่ยปรับสลับแอปอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับ กับสเปคเครื่องที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่แม็กแอบ test ตัว AnTuTu ให้น้องๆแล้วนะครับ เดี๋ยวบางคนจะสงสัยว่า Unisoc ตัวนี้มีคะแนนเท่าไหร่นะครับ คะแนนนะครับตัวนี้อยู่ที่ 100,991 คะแนน คะแนน GPU อยู่ที่ 13,342 คะแนนนะครับด้วยคะแนนที่เขาให้มาก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะกับในราคานี้ ซึ่งพี่แม็กได้ลองทดสอบเกมแล้ว พี่แม็กลองเล่น ROV พี่แม็กลองเล่น Free Fire นะ 2 เกมนี้สามารถเล่นได้แบบสบายๆนะครับ ROV พี่แม็กลองปรับภาพเป็นระดับสูง เปิด frame rate แบบ 60 เนี่ย ช่วง All Skill นะครับ frame rate จะตกอยู่ประมาณ 44 จนถึง 60 เฟรมนะครับ ถ้าใครอยากจะเปิดแบบ 60 เฟรมตัวนี้สามารถเปิดได้แต่ว่า frame rate จะอยู่ประมาณ 44 จนถึง 60 เฟรมประมาณนี้ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะกับมือถือในราคา 3,000 ที่ทำได้ แล้วก็ตัว Free Fire จากที่แม็กลองทดสอบนะครับปรับภาพเป็นระดับสมดุลนะครับ แล้วก็เปิด frame rate ระดับสูงเนี่ย frame rate เฉลี่ยเกม Free Fire จากที่ได้ลองนะครับจะอยู่ประมาณ 30 จนถึง 40 เฟรมประมาณนี้ ก็ถือว่าเล่นได้แบบสบายๆนะครับ ถ้าเป็นเกมที่กราฟิกไม่ได้หนักมากเนี่ยตัวเนี้ยเล่นได้เลยนะครับ เล่นได้แบบสบายๆ จากที่พี่แม็กได้ลองโดยเฉพาะ ROV กับ Free Fire ตัวนี้พี่แม็กให้ผ่านนะ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ แล้วก็การ touch screen ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค touch screen ก็ตาม rate ราคานะครับ อาจจะแบบไม่ได้แม่นยำมาก แต่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดสิ่งหนึ่งที่พี่แม็กค่อนข้างชอบก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัววิทยุ FM มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งวิทยุ FM ตัวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใส่หูฟังนะ สมมุติว่าจะซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ ซื้อไปให้คุณตาคุณยายใช้ตัวนี้เหมาะเลย เพราะว่าเราสามารถเปิด FM ฟังได้เลย โดยที่ไม่ต้องใส่หูฟัง
เข้ม ขณะนี้เวลา
นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือเราสามารถฟัง FM ได้แบบสบายๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้งานทั่วไปคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกเนาะ เพราะว่ามันมาพร้อมกับตัว Pure Android เอาเป็นว่าใครที่มองหามือถือที่เพียวๆ clean แอปไม่เยอะใช้งานไม่ยุ่งยาก ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็สำหรับสายเกมตัวนี้ถ้าน้องๆเล่น ROV เล่น Free Fire หรือว่าจะเป็น PUBG ตัวนี้พี่แม็ก confirm เลยว่าสามารถเล่นได้แบบสบายๆ การเชื่อมต่อต่างๆ ตัวนี้ถ้าใช้งาน Wi-Fi ตัวนี้จะรองรับแค่ Wi-Fi 2.4 แล้วก็แบตนะครับตัวนี้ให้มาพร้อมกับแบต 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ แบตตัวนี้จากที่ลองนะ 1 วันสบายๆนะครับ เพราะว่าด้วยสเปคที่เขาให้มาว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอเรื่องของ chipset เนี่ยมันไม่ได้กินแบตเตอรี่มาก ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องกล้องกันต่อดีกว่า เรื่องกล้องตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูจากสเปคอะถ้าเราพูดกันแบบตรงๆเลยนะครับ ตัวนี้กล้องที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ 1 ตัวความละเอียด 8 ล้าน กล้องหน้าความละเอียด 5 ล้าน จากที่แม็กลองนะครับตัวนี้เรื่องกล้องเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นมาก ถ้าเราจะพูดกันแบบตรงๆ แต่ข้อดีของเขาก็คือกล้องหลังเนี่ยเขาจะมีตัวออโต้โฟกัสมาให้ด้วย แล้วก็โหมดการถ่ายภาพที่เขาให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูกันก่อนก็แล้วกันโหมดการถ่ายภาพต่างๆ ก็จะมี Portrait มาให้นะครับมีโหมดการถ่ายภาพแบบ Night Mode มาให้นะครับมี Time Lapse วิดีโอมาให้ด้วยโหมดการถ่ายภาพเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะปรับโหมด Beauty ได้ แล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอตัวนี้จากที่พี่แม็กลองนะครับความละเอียดสูงสุดตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1080 แบบ 30 เฟรมนะครับในส่วนของกล้องหลังนะครับแล้วก็กล้องหน้านะครับก็จะอยู่ที่ 1080 แบบ 30 เฟรมเหมือนกัน จากที่ถ่ายมาก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ เอาเป็นว่าพี่แม็กให้อยู่ในเกณฑ์สมราคาก็แล้วกันนะครับจัดว่าไม่ได้แย่ ต่อมาเรื่องของของแถมที่เขาให้มานะครับตัวนี้ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนเลยว่าเขาจะมีฟิล์มติดมาให้อยู่ที่บริเวณหน้าจอเรียบร้อย ส่วนของแถมต่างๆ แล้วก็หน้าตาแพ็กเกจกล่องเนี่ยหลักๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตอนที่น้องๆไปซื้อนะครับ ด้านหลังก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะ ส่วนด้านในที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็จะมีพวกเคสนะครับเขาก็จะมีเคสมาให้ 1 อัน มีเคสใสๆมาให้ 1 อันนะครับ มีสมุดคู่มือมาให้ทั้งหมด 4 เล่มนะครับ หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็จะมีสายชาร์จมาให้เป็นสีดำๆเป็นแบบไมโคร แล้วก็มีอะแดปเตอร์สีดำๆมาให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของเขาก็คือเขาแถมหูฟังมาให้เราด้วย ตอนนี้ตอนที่เราต้องซื้อไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม มีเคสมีฟิล์มแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้แหละสำหรับเจ้า Nokia C12 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ กับการใช้งานที่พี่แม็กประสบพบเจอ ดีไซน์สวยตัวนี้นะครับ หน้าจอกำลังพอดีใช้งานทั่วไปสบายๆ แบตถอดได้นะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนแบตเราก็ซื้อแบตมาเปลี่ยนได้เลย เล่นเกมก็พอเล่นได้นะครับ ROV Free Fire ตัวนี้จบๆ เล่นได้แบบสบายๆ ซื้อให้น้องๆใช้ได้แบบสบายๆนะครับ มีวิทยุ FM มาให้ด้วยนะครับ ดู YouTube ดู Netflix ตัวนี้สามารถทำได้ทั้งหมด และที่สำคัญคือมาพร้อมกับ Android Go Edition นะครับ เป็นแบบ Pure Android ใช้งานทั่วไปลื่นๆนะครับ smooth แล้วก็เหมาะมากๆกับคนที่ไม่ชอบอะไรแบบเยอะแยะนะครับ พวกแอปขยะอะไรเงี้ย ตอนนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับรองรับการอัปเดตเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยอีก 2 ปีด้วยนะครับ จากที่พี่แม็กซ์ทราบมา เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Nokia C12 ตัวนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถไปหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Nokia แล้วก็ร้านค้าออนไลน์ในราคา 2,990 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับ มาพร้อมการรับประกัน 1 ปีจาก Nokia Thailand นะจ๊ะ หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ ใครใช้ฝากกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง TechHangOut ของเราก่อนใครนะในคลิปนี้พี่แม็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังเป็นยิ่งว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ สวัสดีครับ จุ๊บๆ